ถ้าเราสูญเสียการได้ยินจะทำให้เราสมองเสื่อมจริงเหรอ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ การได้ยินถือว่าสำคัญมากๆสำหรับเรา โดยเฉพาะคนที่เติบโตมาพร้อมเสียงดนตรีแบบพวกเราเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงขึ้นมา หรือสูญเสียการได้ยิน ชีวิตคงขาดสีสันน่าดูกันเลยนะครับ แต่การได้ยินกับสมองเสื่อม มันจะเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอ วันนี้เรามาหาคำตอบกัน กับอาจารย์ดรแพทย์หญิง ณัฐวรรณ อุทุมพฤกษ์พร คลินิกการได้ยินและการทรงตัวขั้นสูง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกันเลยครับ
หลายๆคนรู้สึกว่าเอ้ยการได้ยินมันไม่ค่อยสำคัญหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการได้ยินเนี่ยสำคัญแทบจะที่สุดเลยนะหูอ่ะจริงๆมันเป็นหน้าต่างของสมองนะสมองเนี่ยเขาจะรับเสียงสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือจะรับได้จากหูเนี่ยที่เข้าไปสมมุติว่าเราได้ยินเรื่องราวผู้คนเขาพูดคุยกันอย่างเงี้ยสมองเราก็จะได้มีการวิเคราะห์แล้วว่าอ๋อเขาทำเรื่องนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องนะคะมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยที่ป้องกันได้ของภาวะสมองเสื่อมมีคุณตาท่านหนึ่งชื่อคุณตากอไก่กับคุณตาขอไข่ถ้าคุณตากอไก่เนี่ยมีปัญหาด้านการได้ยินนะคะเขาเสี่ยงมากกว่าคุณตาขอไข่เนี่ยสองเท่าที่จะเป็นสมองเสื่อมนั่นก็คือถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วเรามีการตรวจว่าอุ้ยท่านนี้เริ่มไม่ได้ยินแล้วนะเรามาได้รับการรักษานะคะพอกลับมาได้ยินดีเนี่ยไอความเสี่ยงสองเท่าตรงนี้หายไป ในประเทศไทยเนี่ยนะคะสามารถที่จะใช้สิทธิ์การรักษาตัวเครื่องช่วยฟังเนี่ยเบิกได้ทุกสิทธิ์เลยว่าจะเป็นสิทธิ์คนไข้สามสิบบาทคนไข้ประกันสังคมหรือว่าคนไข้ที่เป็นสิทธิ์ข้าราชการจริงๆต่างชาติเขาค่อนข้างสนใจนะว่าถ้าอย่างเงี้ยในเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เป็นอุปสรรคขวางกั้นเนาะและอะไรอะที่มันเป็นอุปสรรคขวางกั้นที่ทำให้คนไข้เหล่านี้ไม่ได้รับการรักษานั่นก็คือในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเนี้ยนะคะปัญหาหูตึงเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่ป้องกันได้ของสมองเสื่อมนะถ้าเกิดว่าใครมีผู้สูงอายุที่เรารักครอบครัวของเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วสงสัยว่าเอ๊ะท่านอาจจะมีปัญหาการได้ยินหรือเปล่าเนี่ยก็ควรที่จะรีบพามาตรวจที่โรงพยาบาล องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็เลยเพิ่งออกคำแนะนำมาใหม่ค่ะว่ากลุ่มคนที่อายุเกินห้าสิบปีขึ้นไปควรที่จะได้รับการตรวจระดับการได้ยินทุกรายเพราะว่าถ้าเรารอให้ หกสิบ เจ็ดสิบ หูตึงแล้วเนี่ยค่อยมาแก้ไขกันมันอาจจะไม่ทันสมองอาจจะเริ่มฝ่อไปแล้วคณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันกับทางมหาวิทยาลัยแห่งกรุงลอนดอนค่ะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยในการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันตรวจการได้ยินที่บ้านซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยภาวะปัญหาการได้ยินเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ตอนที่เราสูงอายุเท่านั้นคือถ้าเกิดว่าเราอายุ ห้าหกสิบ หลังเกษียณเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งมีเลยก็คือโครงการตรวจให้รู้ว่าหนูได้ยินเป็นโครงการของทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะนี่ก็คือตรวจระดับการได้ยินในเด็กแรกเกิดทุกรายเพราะอะไรเราถึงจะต้องตรวจกันตั้งแต่เกิดมาเลยก็เพราะว่าถ้าสมมติเราปล่อยให้น้องๆเหล่านี้อยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่ได้ยินนะคะนานไปนานไปเนี่ยสมองส่วนการได้ยินมันก็จะไม่ได้รับการกระตุ้นเลยแต่ว่าโปรแกรมอันนี้มีเฉพาะในเด็กแรกเกิดในไทยทุกคนเนาะยังไม่สามารถที่จะครอบคลุมไปถึง ผู้ใหญ่ทุกคนได้ ถ้าเกิดเริ่มมีปัญหาการได้ยินก็เหมือนกันสมองขาดการกระตุ้น อาจจะไม่ถึงขั้นว่าพูดไม่ได้เพราะเราพูดเป็นกันแล้วเนาะแต่ว่าหลายๆท่านพอนานไปอาจจะมีเรื่องพูดไม่ชัด สมองส่วนการแปลผลภาษาเนี่ยอาจจะเสื่อมถอยลงไปเวลาคนเขาพูดเร็วๆเนี่ยอาจจะจับใจความไม่ได้ไม่รู้เขาคุยอะไรกันอะไรพวกนี้ค่ะเพราะงั้นเนี่ยแรกเริ่มเลยคือจะเริ่มมีปัญหาการได้ยินในช่วงที่แบบสื่อสารในที่จอกแจ๊กจอแจพวกนี้ค่ะจะเป็นสิ่งแรกเลยที่จะเริ่มมาก่อนมันจะค่อยๆเกิดทีละนิดทีละหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเราเองหรือคนที่เรารักคอยสังเกตกันเองถ้ามีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องรีบมาโรงพยาบาล การตรวจเช็คด้วยตัวเองง่ายๆเนี่ยก็มีค่ะเขาเรียกว่าเป็น finger rub test ก็คือเอานิ้วเนี่ยถูกันแล้วก็ห่างไปสักประมาณฟุตนึงเนี่ยดูว่าได้ยินไหมการทำอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่านิ้วถูกันดังมากน้อยก็ไม่ค่อยเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าใช้เป็นตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถที่จะประเมินคัดกรองด้วยตัวเองคร่าวๆได้เหมือนกันถ้าไม่มั่นใจหรืออะไรก็ตามพาไปตรวจอาจจะไม่ได้ต้องมาที่โรงพยาบาลจุฬาทุกคนก็ได้พาไปตรวจที่คลินิกคุณหมอหูคอจมูกที่ใกล้บ้านก็ได้ค่ะจริงๆแล้วคนไข้ที่มาเจอหมอนะคะทุกคนเลยไม่มีใครนะที่บอกหมอว่าหนูพาแม่มาเร็วเกินไปไหมคะมีแต่คนที่ถามหมอว่าหนูพาแม่มาช้าเกินไปไหมคะทุกครั้งหมอบอกเลยนะไม่มีเร็วเกินไปไม่มีช้าเกินไปถ้าเกิดว่าเราสงสัยอะมาเร็วอะก็จะได้รับการดูแลรักษาอย่างรวดเร็วและอย่างทันท่วงทีก่อนที่สมองเนี่ยเขาจะเสื่อมถอยไปแล้วเพราะว่าหลายๆครั้งค่ะถ้าสมองเสื่อมถอยไปแล้วหลายคนคำถามก็คือโอ้ถ้าเกิดพามารักษาได้รับการกระตุ้นมันจะถอยกลับมาเท่าปกติเลยไหมคะส่วนใหญ่หมอจะบอกว่าเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังถึงขนาดว่าเขาจะกลับมาเท่าปกติคาดหวังว่าไม่ให้มันเสื่อมถอยลงไปมากกว่าวันนี้เอาเป็นอย่างนั้นก่อนดีกว่าส่วนถ้าเขาสดชื่นมากขึ้นอ่าเขาออกไปสังคมแล้วเขาดูแบบสดชื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยอันนั้นอ่ะเป็นกำไรของเราแต่เราป้องกันไม่ให้วันนี้เสื่อมถอยลงไปมากกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ คราวนี้เราก็ได้ความรู้ใหม่แล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเรามีปัญหาการได้ยิน เราก็มีสิทธิ์ที่จะสมองเสื่อมได้เช่นกัน ติดจอ ฬ.จุฬาจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตาม อย่าลืมไลค์และ Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ วันนี้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ